สมัยราชวงศ์ฮั่น ชายคนหนึ่งมีนามว่ากัวจี้ เป็นคนยากจน มีลูกชายอายุเพียงสามขวบ มารดาของกัวจี้รักเอ็นดูหลานชายคนนี้มาก จึงมักจะเอาอาหารที่นางกินแบ่งให้หลานชายกินเสมอ กัวจี้เห็นแล้วเกิดความละอายใจ จึงบอกภรรยาว่า บ้านเรายากจนอย่างนี้ อาหารที่บำรุงเลี้ยงมารดา ความจริงไม่ค่อยพออยู่แล้ว ยังถูกแบ่งส่วนหนึ่งให้กับลูกของเราทุกวัน เราควรเอาลูกไปฝังเสียเถิด แม่จะได้กินอาหารอิ่มท้อง ลูกนั้นอาจมีใหม่ได้ แต่แม่ไม่อาจมีใหม่ได้อีกแล้ว เมียเขาแม้จะรักลูกมาก แต่ก็เห็นความกตัญญูสำคัญกว่า จึงยอมตกลงด้วย ขณะที่กัวจี้ใช้จอบขุดพื้นดินลึกสามฟุต ก็พบทองแท่งจำนวนมาก มีอักขระจารึกไว้ว่า ฟ้าประทานให้แก่ลูกกตัญญู ห้ามหลวงยึด ห้ามผู้ใดแย่งชิง